ม่อนแจ่มแต่ว่า
ไม่พูดแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะออกเดินทางไปที่ บ้านแม่กำปองนะ ผมจองบ้านไม้ไผ่เทียมตาแม่กำปองนะครับ
สีขาว
โอเคครับก็เดี๋ยวจะเล่าในส่วนที่ผมมาเมื่อวานนะประสบการณ์เลยนะก็คือผมจองบ้านภูหมอกที่ม่อนแจ่มนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเลยนะ จองไว้ พอวันนี้มาถึง สรุปเป็นเพจปลอมนะครับ แล้วห้องเต็มหมดเลยนะ แต่ดีว่าเจ้าของ บ้านภูหมอกเนี่ยเขาพยายามติดต่อที่อื่นมีที่ว่างไหม แล้วมันมีใกล้ๆกันอยู่ตรงข้ามเลย ม่อนทิพย์บรรยากาศดีมากนะครับ แต่ก็คือมันเสียความรู้สึกตรงที่ว่าเราอุตส่าห์จองล่วงหน้านะไปเจอเพจปลอมนะครับ เดี๋ยวเพจปลอมเนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมจะเพจใน Facebook นะมันมี โอนเงินเรียบร้อย มีชื่อคนรับเงินด้วยนะครับ พอดีเพื่อนผมอยู่เป็นตำรวจไซเบอร์ด้วยเดี๋ยวเอาข้อมูลเนี้ยไปให้เพื่อนหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็เราคงไม่ได้หวังว่าจะได้เงินคืนนะครับ แต่ว่าเป็น ส่วนหนึ่งคือจะโพสต์เพื่อให้เตือนภัยนะสำหรับ เพื่อนๆนะครับ เจอพวกมิจฉาชีพพวกนี้ครับหากินทุกรูปแบบเลยนะครับ ผมดีน่าเราใจไปแค่ 1,900 กว่าบาทก็ตีละ2,000อ่ะ สำหรับ ค่าจองล่วงหน้านะครับเป็นเพจปลอมเพจปลอมแบบเหมือนมากทุกอย่างข้อมูลอะไรมากเลยนะครับ แต่ทางเจ้าของ บ้านภูหมอกเขาก็บอกเลย มีลูกค้าหลายคนมาเหมือนกันโดนเพจปลอมเพจนี้เพจปลอมนะครับหลายคนเลยถูกหลอกมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านแม่กำปองเลยครับผมโอเคครับผม เส้นทางก็ค่อนข้างจะธรรมชาตินะครับ มีขึ้นเนินลงเนินเป็นช่วงๆนะ ครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ที่พักบ้านไม้ไผ่เทียมตานะครับ ก็ เป็นบ้านไม้ไผ่อยู่ติด เขาเลยนะครับ ผมบรรยากาศดีมาก แต่ไม่ได้อยู่ในตัวตลาดนะครับ ตลาดต้องขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ตอนจะเข้าไปอีกทีเดี๋ยวว่าอีกทีไปตลาดนะครับ ก็เป็นเหมือนโฮมสเตย์นะครับ ผม ที่จอดรถมันก็ ไม่มีครับ ผมก็เอารถจอดไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างในนะครับ พอดีช่วงนี้มันก็16 มกราแล้วนะคนก็หยุด กลับไปทำงานกันหมดแล้วนะครับคนก็น้อยแต่ก็มีคนพักนะ แต่ผมอยู่ชั้นสองชั้นสองไม่มีคนเลย อาจจะมีกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างล่างหมดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีขึ้นเขาไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เสียคนละ100 บาทนะครับก็ คิดว่าจะไปเขาแหละ ไหนๆก็มาแล้วนะ ครับบรรยากาศ ก็ร่มรื่นนะ ร่มรื่นมากเป็นธรรมชาตินะครับเป็นโฮมสเตย์ ตรงนี้ก็เป็นโซนของการที่กินอาหารนะครับผม เป็นมีห้องพักชั้นล่างนะครับนี่ครับบ้านไม้ไผ่ตรงนี้ ไปดูทาง อ๋อครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างล่างกัน ที่พักนี้จะติดเขานะครับแล้วก็เหมือนมีลำธาร เล็กๆไหลผ่าน เนี่ยเสียงน้ำเห็นไหม เปิดประตู บรรยากาศนี้ ร่มรื่นมากครับผม ของผมอยู่ชั้นบนสุดเลย พักอยู่บนครับ อันนี้คือได้ ความรู้สึกแบบธรรมชาติจริงๆเลยนะครับผมเนี่ย ไปดูห้องพักข้างบนผมเลยกัน โอเค เดี๋ยวมาดู ห้องพักผมนะ ตรงนี้เขาก็จะมี ระเบียงนะครับ มีเก้าอี้ให้นะครับ จะนั่งแบบว่า กินกาแฟตอนเช้านะครับ หรือบางคนก็มานั่ง อาจจะเอางานมาทำก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอางานมาทำละเอาโน้ตบุ๊กมาเครื่องหนึ่งครับ ทำงานได้บรรยากาศด้วย มีรายการถ้าจะสั่งอาหารก็มีนะครับ ผมอยู่ห้องนี้ ห้องก็เป็นเตียง king size เลยครับ 6 ฟุตนอน2คนสบายๆนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ คือบรรยากาศเรานอนเนี่ยได้ยินเสียง ลำธารน้ำไหลเลย ได้ยินไหมครับเสียงลำธารน้ำไหลแบบ นี้ได้ธรรมชาติของแท้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดแม่กำปองกัน ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3:40นะครับ ก็เรามาที่ตลาดแม่กำปองกันนะครับ แต่เขาบอกว่าที่ตลาดแม่กำปองนะครับ ก็คือช่วงประมาณสัก6 โมงเย็นนะครับ6 โมงกว่าก็จะเริ่มเปิดไฟ แล้วก็จัดค่อนข้างคึกคักและสวยงามมากกว่านี้ครับ แต่วันนี้เป็นวันที่ 16 มกราคมนะครับ ก็คนก็ จะบางตาแล้ว เพราะว่ามันหยุดมันไม่ใช่เทศกาลของวันหยุดแล้วนะครับ ไปปุ้ยเดินไปเลย ยังไม่กินข้าวเที่ยงกันเลยนะ เดี๋ยวมาหาข้าวกลางวันกินกัน บ่ายจะบ่าย 4 โมงอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับแม่กำปองป้ายแดง ด้านนู้นก็เป็นน่าจะเป็นที่พักนะครับ เป็นที่พัก ค่อนข้างโอเคเลยนะแบบล้านนา สวยงามดี แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วง บ่าย 4 โมงนะครับมันยังไม่เย็นพอนะครับต้องประมาณสัก6 โมงนะ เดี๋ยวเรามากินอาหารก่อนนะ ที่ร้านนี้
นะครับในการแอป เดี๋ยวของที่โต๊ะริมโต๊ะ21ข้างบนอยู่ด้านในสุดนะฮะขึ้นไปนั่งโต๊ะ22รอก่อนจะให้น้องเก็บโต๊ะแป๊บเดียว
ที่ร้านข้าวซอย
ปกติเขาเปิดกันตอนทุ่มแต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดไหมเพราะว่า
ครับ เดี๋ยวมากินข้าวก่อนนะครับ โอเคครับเราได้หัวมุมพอดีเลยบรรยากาศดีเลยได้ตรงหัวมุม สั่งอาหารมีอะไรบ้างหนูดูเมนูดิ
200块钱一根，200块钱一根
เปิดดิครับ
也行。大鱼豆腐，
ก็เมนูก็มีหลากหลายนะ มีหลายหน้าเลย
对，我有回我在夜总会，我看我那天买的，我就买那包。
โอเคเดี๋ยวสั่งอาหารแล้วมาดูว่ามีอะไรกัน โอเคครับอาหารที่สั่งมาแล้วนะครับ ข้าวซอยเนื้ออันนี้มาเชียงใหม่พลาดไม่ได้ครับต้องกินครับข้าวซอยเนื้อ น้ำพริกอ่องทรงเครื่องนะครับ อันนี้เป็นคอหมูย่างนี่สั่งขีดนึงนะ ไส้อั่วสมุนไพร อันนี้อะไรนะแหนมเลยนะอุ้ย
ห่อใบตอง
แหนมห่อใบตองย่าง อันนี้ก็ ผักมะระหวาน นะครับส้มตำ
ร้านอะไรวะ
โอเคเดี๋ยวเรามาทานอาหารกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง มะนาวมันไม่มีน้ำอ่ะ
นี่ แต่ที่ดูอ่ะ พี่เดี๋ยวเอาไว้เขาดู เขาอ่านไม่ออก อ่ะค่ะ มาเป็นคนร้อนนะ นี่กลับบ้านหมดเลยนะกลับบ้าน
น่าจะร้านนี้ละมั้งหมูกระทะ ที่คะแนนข้างบนแล้วมองลงมา เห็นรีวิวใน TikTok
ส้มตำอร่อยกว่าริมน้ำใช่ไหม
อืม ริมน้ำมันจะเหมาะ
อันนี้แหนม
โอเคออกมา
แหนมย่างห่อใบตอง ที่ โอ้ยมันจะติดไอ้นี่ ไม่ได้เลย
แค่นั้นแหละไปแต่บ้าน ข้าวสวยแล้วก็
เดี๋ยวผมฟังอีกทีนะครับ จะมีนั้น ที่องค์กร ก็สวย
โอเคครับร้าน เก๊าบ่าเฟืองนะครับซึ่งเป็นร้านหมูกระทะ ซึ่งจะดังอยู่ใน TikTok นะครับร้านนี้วันนี้ปิดนะ วันนี้ปิดนะครับซึ่งสอบถามจาก คนที่ร้านข้าวซอย กอยใจนะครับเขาบอกว่า ร้านนี้ก็คือปิดชั่วคราวนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าทางลูกจ้างเขา กลับบ้านกันหมดนะครับก็เลยไม่ได้เปิดเสียดายนะครับแต่ว่าจะมากินหมูกระทะตรงร้านนี้ซะหน่อย โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับม่อนแจ่มมาที่แม่กำปองนะครับ ก็ เราก็กินอาหารกันเกือบเสร็จแล้วล่ะ ก็จะกลับที่พักนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมว่าจะจบคลิปที่ร้าน ชื่อร้านอะไรวะ ข้าวซอยกอยใจนะครับร้านข้าวซอยกอยใจ ใช่ไหม นี่แหละตรงนี้นะครับตรงชั้นสองกินเสร็จแล้วก็จะกลับที่พักนะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อก็คอยดูติดตามอีกทีนะครับใน EP ต่อไปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับแล้วกันนะครับสำหรับ ม่อนแจ่มมาที่แม่กำปองนะครับผม โอเคครับวันนี้เราเดินนะจากตลาดแม่กำปองนะครับเดินกลับที่พักไม่ไกลเท่าไหร่ เพราะตอนมาตอนแรกเรา เรียกเหมือนเป็น คล้ายๆ รถรับจ้างนะคนละ20 บาท แต่เรากินอาหารอิ่มเลยก็ เดินย่อยเลยในตัว บรรยากาศดี มันเย็นละ